ไม่ว่างแต่ตัวว่าง อี พี สองนะฮะ ทับสองนะฮะเฮ้ย อี พี กี่ไม่รู้เลยนะครับผมจำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานเลยตอนนี้กำลังขับรถวิบากนะฮะในขณะที่คนนั้นกำลังนั่งอยู่นะฮะ ผมไม่ได้อยากจะล้อเลียนเขานะฮะเฮ้ย
เดินไป
มองพ่อ
<laughs> นี่คือธรรมชาตินะฮะ
เด็กรุ่นลูกปากอันนี้ไหม
ธรรมชาติที่อะไรนิ้วบังโอ้โห
ต่อสู้นี่ช่วยต่อ
กล้องหน้าไม่กล้อง
นี่ต่อต่อสู้อะไรวะ
กล้องหลังกล้องหน้าไม่อยู่ตรงหัวมุมด้วยของโทรศัพท์
โอ้ย ไม่รู้เดินทางปลอดภัยครับสาธุ
เออมือไม่ว่าง Oh my god. ตกใจหมดเลยอหย่างวะ คนข้างหลังนะครับไม่ใช่ผมนะครับ
น้องมาร์คไปเลยน้องมาร์ค
ของขึ้นยังไง ตัวของขึ้นยังไงครับจังหวะนี้
ถ้าจะไม่ปลอดภัย
นายเองไทยต้นไม้ไดโนเสาร์มันไม่อยู่ขาไดโนเสาร์เดี๋ยวไปหน้าเลย
อัพแอร์
บ้านนู้นก็หอนะครับไอสัตว์
นั่นน่ะส้ม เมื่อก่อนมันยังเหมือน
ไปอีกไปอีกเรามันมีหรือไม่กัน
นี่แล้วมึงจะบอกไง
ดูนะไอสัตว์แม่งต้นไม้ไดโนเสาร์นะใครใครไม่เคยเห็นนะดูครับ
ไม่
ตอนนี้ผมถ่ายอยู่นะครับ
ใครเห็นแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ
ไม่ได้ปะ
มันมีต้นที่เหมือนมังกรอยู่ต้นหนึ่งแต่จะไม่เห็นเพราะมันอยู่ไกลนิดนึงนะกล้องมันถ่ายไม่ถึงนะฮะแต่ตาผมเห็นนะคะ
โอ้ย
เออ นั่นไง
นี่แหละ
อาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้ครับต้นหิน
นั่นไงครับเห็นหรือยังครับ
อ๋อนั่นไงตรงปาก <coughs> ตรงปากนะฮะ
ชัดเจนแล้วครับผม ไดโนครับไดโนเสาร์ครับ
ข้างหลังอาจจะเป็นวิกผมก็ได้นะครับ
ไดโนเสาร์ครับ
อ๋อไดโนเสาร์
เห็นหรือยังครับ
เห็นแล้วครับ
น่าไหนเดี๋ยวเจ้าอยู่ไหนอะครับตัว
โอ้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมวงกลมไว้ให้นะครับว่าตรงนั้นคล้ายๆมังกร เจอคนกวักมือเรียกนะฮะเป็นผู้ชายผู้หญิงผมก็ไม่ทราบนะฮะ ผมก็ขับรถอยู่กับเพื่อนอยู่ แต่พอผมเดินไปหาเท่านั้นแหละ ผมก็บอกเขาก็บอกกับผมว่าอยากกลับบ้านด้วยไปส่งให้หน่อยได้ไหม ผมก็บอกว่าได้มาเลยบ้านคุณไปทางไหน ผมก็เลยรับเขาเนี่ยแหละฮะ พาเขากลับบ้านไป พอผมขับไปได้สักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่าทำไมมันวาบวิวสันหลังเหมือนว่างเปล่าพอผมหันหลังไปเท่านั้นแหละอ้าว คนที่ผมพาคน คนนี้กลับบ้านไปหายไปไหนก็ไม่รู้ ผมก็ เขาอาจจะกระโดดรถหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมผมก็หยุดรถจอดรถ พอผมเดินไปรอบๆผมก็เรียกเรียกผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนั้นแหละ พอผมเรียกปุ๊บไม่มีเสียงครับเลย ผมก็คิดว่า อาจจะอาจจะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อก็ได้มั้ง ผมก็คิดในใจว่าผีจะต้องไม่มีในโลกนะ
แต่ใช่ครับแต่ ในทางกลับกันพวกเราก็เห็นกันทั้งรถเลยนะครับไม่รู้ตาฝาดหรือเปล่าแต่ก็เห็นกันทั้งคันรถเลยนะครับ
พอผมขับรถผมก็ขับรถไปปกติพอกลับไปปุ๊บเจอ คนกวักมือเรียกครับแต่เป็นคนเดิมหรือว่าเป็นคนอื่นผมก็ไม่รู้ครับผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ เราเจอเขาเมื่อกี้นี่อาจจะเป็นคนละคนหรือเปล่าถ้าเป็นคนเดียวกันผมก็สันนิษฐานได้เลยว่าเขาอาจจะเป็นโอ้ย ผมไม่เชื่อเรื่องผีหรอก พอผมไปหาคนนั้นแหละเขาก็กวักมือเรียกเลยไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหม เขาพูดประโยคเดียวกันเหมือนที่ผมเจอคนแรกเลยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวพาไปส่งที่บ้านให้นะ พอผมพอผมระหว่างขับรถกำลังพาเขาไปส่งที่บ้านผมไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าบ้านอยู่ที่ไหนผมก็ โอ้ ว่างเปล่าแล้ว ผมมองกระจกตรงนี้ฮะ คนที่นั่งมาด้วยด้านหลังหายฮะ หายอีกแล้วผมก็
แล้วพอไปสักแป๊บที่พ้นศาลพ่อตาคงทงที่เดี๋ยวทุกคนย้อนคลิปไปดูก็ได้นะครับที่ผมบอกมีศาลแล้วผมไหวอ่ะ นั่นแหละพอ ผ่านตรงนั้นไปสักพัก แล้วเราก็เห็นมันแบบมีคนวิ่งตามทางกระจก นะ อะไรแบบนั้นเลย